โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม Slam Underz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในอัปเดต Dragon Ball Super ตอนล่าสุดตอนที่ 101 กันนะฮะ ก็ไม่ได้กลับมาทำ Dragon Ball ซะนานเลย แต่ว่าในที่สุดเรื่องราวก็เข้าสู่ช่วงใหม่แล้วนะฮะ แม้ว่าในตอนล่าสุดนี้จะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามาก แต่ว่าเราจะได้เห็นพัฒนาการในแต่ละตัวละครอย่างแน่นอน ผมก็เลยมีอัปเดตเล็กๆน้อยๆถ้าหากว่าใครไม่ได้อยากจะเสียเวลาไปอ่านเอง ผมก็จะอัปเดตให้พอเข้าใจกันไปเลยแบบสั้นๆ ในคลิปนี้นะฮะ โอเค หลังจากที่เซลแม็กซ์เนี่ยได้ตายไปเมื่อตอนก่อนนะฮะ องค์กรเลดริบบอนเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันจะไปไม่รอดแล้ว เพราะว่าไอ้ผู้นำองค์กรอย่างมาเจนต้าเนี่ยก็ตายไปด้วยเช่นกัน นั่นก็เลยทำให้ไอ้ลูกน้องอย่างคามายเนี่ยทำได้เพียงแค่จัดงานศพแบบเงียบๆนะฮะ เนื่องจากว่าไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจจะมาสงสัยอะไรอย่างงี้ว่าตายได้ยังไงเนาะ ก็เลยบอกว่าจัดแบบเงียบๆก็พอ แต่ถึงแม้ว่าไอ้องค์กรเนี่ยมันจะแตกแล้วนะฮะ แต่ว่างบประมาณขององค์กรเนี่ยมันไม่ได้ลดลงนะยังอยู่นะ แต่ว่าคามายก็บอกว่าตราบเท่าที่ไอ้โกฮังกับพิกโกโลยังอยู่เนี่ย ต่อให้จะมีงบเยอะกว่านี้ ต่อให้แบบจัดตั้งองค์กรใหม่ขึ้นมา มันก็คืนชีพไม่ได้หรอก เพราะว่าพอแบบจัดตั้งมาใหม่ปุ๊บก็คงโดนถล่มอีกเหมือนเดิมมาแหละ แต่ในขณะนั้นเองนะฮะ คามายก็ได้เห็นถึงฝีมือของไอ้โกเทน แล้วก็ทรังส์ที่กำลังปลอมตัวในฐานะของไซเยอร์แมน X แล้วก็ปราบเหล่าร้ายอยู่ ฝีมือของทั้งสองนี้ก็คือเข้าตาคามายเลย คามายก็เลยบอกว่าโอเค เราจะต้องเอาไอ้สองคนนี้มาช่วยในการปราบโกฮัง <laughs> โดยที่ไม่รู้เลยว่าไอ้โกฮังเนี่ยก็เป็นพี่ชายของโกเทนเองนี่แหละฮะ เนื่องจากว่าในเหตุการณ์ของเซลแม็กซ์เนี่ยคามายเนี่ยมันหนีออกจากที่เกิดเหตุในทันทีเลยไง ก็เลยไม่รู้ว่าทั้งทรังส์แล้วก็โกเทนเนี่ยมีส่วนร่วมในการจัดการเซลแม็กซ์นะฮะ คือไม่รู้เลย เจ้าตัวก็เลยพยายามกล่อมบอกให้แบบมาช่วยจัดการโกฮังหน่อย แต่ว่าไม่ได้บอกตรงๆนะฮะว่าไอ้คนที่ให้ไปจัดการเนี่ยเป็นโกฮัง บอกแค่ว่าเป็นคนชั่วอยากให้ไปจัดการคนชั่วให้หน่อยฮะ ตอนแรกๆนี่ทั้งสองก็แบบว่ายังแบบไม่ได้แบบจะเชื่อนะว่าจะให้ไปจัดการคนชั่ว แต่พอแบบโดนกล่อมสักพักโกเทนแล้วก็ทรังส์เนี่ยก็เลยแบบว่าโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองติดรถไปดูก่อนก็แล้วกันเนาะ ทางด้านดาวของบิลุสนะฮะพวกไอโกคูเบจิต้ารวมถึงโบลี่เนี่ยก็กำลังซ้อมกันอยู่เลย ซ้อมอย่างหนักเพื่อรับมือแบล็กฟรีเซอร์ในอนาคตนะฮะโบลี่เนี่ยก็จะมีพัฒนาการในด้านการควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ให้คลั่งแล้วนะก็คือแบบว่ามีความใจเย็นมากขึ้น แต่การทำแบบนี้นะฮะกลับทำให้โบลี่เนี่ยไม่อาจที่จะแสดงพลังที่แท้จริงของตนได้เลย จนเสียเปรียบเบจิต้าในการฝึกซ้อมนะฮะซึ่งโบลี่เนี่ยจะต้องหาคำตอบในข้อนี้ให้กับตัวเองได้ว่า เขาจะต้องทำยังไงในการควบคุมความบ้าคลั่งของตนได้ โดยที่ไม่เสียความเป็นตัวเองนะฮะ ถ้าหากว่าทำได้เนี่ยจุดนี้ผมเดาว่าโบลี่เนี่ยอาจจะได้ร่างใหม่เลยนะฮะ แต่ว่าจะเป็นร่างใหม่แบบไหนก็คงจำเป็นต้องรอดูในอนาคตสำหรับบีลุสเนี่ยเขาบอกว่าให้พวกโกคูเนี่ยขยันซ้อมไปนั่นแหละดีแล้ว เผื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยโกคูเก่งกว่าเขาเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเสนอชื่อพวกโกคูเนี่ยให้เป็นเทพทำลายล้างองค์ถัดไปให้ แต่ว่าโกคูก็บอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะเป็นเทพแห่งการทำลายล้างเลย จนบีลุสเพิ่งนึกขึ้นมาได้ว่าเออเว้ย ตอนที่พวกเราเนี่ยเอาแต่ซ้อมกันอยู่เนี่ยโลกเกือบแตกนะ เพราะว่ามันมีไอ้ศัตรูที่ชื่อว่าเซลแม็กซ์เนี่ยออกอาละวาดด้วย ซึ่งวิสก็บอกว่าคนที่ปราบเซลแม็กซ์ได้ก็คือโกฮังในร่าง Beast นะฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยพลังน่าจะเหนือกว่าพวกโกคูไปแล้ว แต่เบลุสเนี่ยกลับลืมไปเลยว่าโกฮังเนี่ยเป็นใครวะ เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยโกฮังเนี่ยก็คือเก่งไม่ค่อยเข้าตาบิลุสเท่าไหร่เขาเลยไม่ได้จำไง เพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบโกคูกับเบจิต้าเนี่ยก็คือซ้อมกันอยู่ก็เลยไม่ทันได้จับพลังของโกฮังก็คือแบบไม่ทันสังเกตอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่พอพูดถึงการซ้อมครั้งนั้นเนี่ยเบจิต้าเลยขิงขึ้นมาเลยว่า ใช่ละการต่อสู้ครั้งนั้นที่ฉันชนะนายได้ยังไงล่ะ ชนะครั้งเดียวนะฮะแต่ว่าโมได้ทั้งปี จนขนาดโกคูยังชักจะรำคาญเลย เพราะว่าต่อจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเบจิต้าก็อาจจะเอาเรื่องนี้กลับมาโม้อีกเรื่อยๆว่าอย่างน้อยครั้งหนึ่งก็เคยชนะโกคูได้แล้ว ตัดกลับมาทางโกเทนแล้วก็ทรังส์นะฮะซึ่งตอนนี้มาถึงที่หมายพร้อมกับคามายละแต่พอมาถึงเนี่ยก็คือเอ๊ะทำไมบ้านหลังนี้มันดูคุ้นๆวะก็ไม่แปลกเพราะว่านั่นคือบ้านของโกฮังนะฮะนั่นก็เลยทำให้คามายเนี่ยยิงเรียกแขกเลยแบบเอาโกฮังออกมาสู้นะฮะพอโกฮังออกมาปุ๊บเห็นหน้าไอ้คามายก็รู้เลยว่าเอ้าไอ้คนที่มันเคยลักพาตัวลูกสาวตูนี่ว่า มึงเคยลักพาตัวปังไปอย่างนี้ออมมือไม่ได้เฮียแกก็เลยใช้ร่างบีสในทันทีเลยนะซึ่งจุดนี้จะเป็นการบอกว่าตอนนี้เนี่ยโกฮังเก่งถึงขนาดจะสามารถเรียกใช้ร่างนี้ได้ตามใจนึกและจะแปลงตอนไหนก็ได้คามายก็เลยแบบรีบเอาไอ้ทรังส์กับโกเทนเนี่ยรีบออกมาสู้ๆเลยหารู้ไหมว่าไอ้ทั้ง3คนเนี้ยเขารู้จักกันดีเขาเป็นญาติๆกันแต่นั่นก็เลยสร้างความงุนงงให้กับโกฮังว่าเอ้าทำไมทรังส์กับโกเทนถึงมากับไอ้พวกนี้ได้วะแล้วก็ต้องการคำอธิบายแถมจู่ๆเนี่ยโกคูก็ใช้ไอ้วิชาเคลื่อนย้ายข้ามมิติมาหาเลยเพราะว่าพลังของโกฮังเนี่ยมันแรงมากแรงจนถึงขนาดไปถึงดาวของบิลุสเลยก็เลยทำให้สามารถจับจิตแล้วก็วาร์ปกลับมายังโลกได้เลยแล้วก็จบตอนเพียงเท่านี้นะฮะจากเหตุการณ์ทั้งหมดรวมๆกันเนี่ยตอนหน้าเนี่ยน่าจะเสียเวลาคุยกันเพื่อแก้ความสับสนพอสมควรนะฮะแต่ว่าเป้าหมายที่จะดำเนินเนื้อเรื่องเนี่ยมันก็ยังคงไม่ชัดเจนตอนนี้เนี่ยองค์กรเลดริบบอนก็ยังคงไม่กลับมาส่วนเป้าหมายที่เห็นชัดจริงๆตอนนี้มีเพียงแค่ Black Freezer นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่า Freezer ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ก่อเรื่องอะไรขึ้นจึงน่าจะยังไม่ได้เจอกันในไวๆนี้แน่ๆแถมถ้าหากว่าสู้กันเนี่ยอาจจำเป็นต้องใช้ร่างของโกคูอันตราเบจิต้าอีโก้แล้วก็โกฮังบีสลุม3คนถึงอาจจะเอาชนะได้ด้วยนะฮะทั้งนั้นแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในตอนถัดไปกันแล้วกันก็คือเดือนหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ